สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัด CookieRun กันอีกรอบเนาะ เป็นเทคนิคเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆค่ะ ค่ะสำหรับคนที่มือใหม่นะ ถ้าใครยังมีสัตว์เลี้ยงไม่เยอะมากค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ หยดทองนะคะ เพราะว่าตัวนี้ยังไงมันก็จะได้อยู่แล้วนะตอนเรา เชิญเพื่อนนะคะ แล้วคุกกี้ค่ะ คุกกี้ตัวนี้เลยเนาะ อาบังของเราค่ะ ค่ะครีมเนย เนยครีม วิปครีม หัววิปครีม สมบัตินะคะ สมบัติก็ใช้สำหรับที่มันเป็นพวกโบนัสเหรียญนะคะ อะไรก็ได้ค่ะ ใครมีอันไหนก็สะดวกอันไหนก็เอาอันนั้นเลยเนาะ ของพาก็จะเป็นแท่งทองค่ะ แล้วก็เป็นเข็มขัดค่ะ อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกันนะ อือฮึ ก็ตัวนี้ค่ะ บุตตรงบูตเตอร์อะไรนี่ไม่ต้องสุ่มเลยนะคะ ใช้แบบเพียวๆค่ะ พวกนี้ก็ไม่ต้องเสียตังอะไรทั้งนั้นค่ะ ส่วนหัวใจนะคะ ถ้าใครหัวใจเต็มสี่สิบค่ะ ต้องชนประมาณสักห้ารอบค่ะ ถ้าหัวใจน้อยกว่านั้นต้องชนน้อยกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ มันคือการวิ่งไปแล้วก็ชนค่ะ แล้วเราก็ไปขึ้นหมีสีชมพูค่ะ รอบละประมาณสัก สามพัน บาทค่ะ มันแล้วแต่จังหวะนะ บางครั้งก็ได้เยอะกว่านั้นค่ะ เก็บหัวใจประมาณสักสองรอบแล้วชนค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้พลังมันเหลือน้อยนะคะ แล้วขึ้นสวรรค์มันจะเป็นหมีสีชมพูค่ะ หัวใจรอบสองค่ะ เดี๋ยวจะชนแล้วนะ ชนค่ะ หนึ่ง สองค่ะ พอเราเกิดการชนปุ๊บพวกนี้ค่ะ เขาจะมาช่วยเราทันทีเลยค่ะ สองครั้งนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจังหวะชนค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ โอเค ครบแล้วนะคะ อย่าชนเกินกว่านั้นนะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเหลือประมาณเท่านี้ หัวใจเนี่ย มันต้องเหลือประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้นะ ถ้ามันเกินกว่านี้มันก็จะไม่เป็นหมีสีชมพูเหมือนกันนะ ค่ะ ยังไงเราก็ต้องไปลองสังเกตดูค่ะ นี่ค่ะ สองพันเก้า เนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณ สามพัน เดี๋ยวเขาก็จะตายเพราะว่าพลังหมดนะคะ แค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะ สามพัน บาท รวมแล้วมันก็ประมาณ สี่พัน สี่พันหก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ใครอัพเยอะอัพน้อยเนาะ ค่ะ ก็ตีคร่าวๆสัก สามพัน ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะไม่เหนื่อยค่ะ เราก็จะโอเคค่ะ แล้วเราก็เก็บเหรียญได้เยอะเนาะ เดี๋ยวถ้ารอบหน้าไงพาจะแนะนำวิธีเก็บเหรียญได้หลายๆหมื่นดู แต่มันอาจจะต้องเสี่ยง เราก็ต้องอาจจะต้องสุ่ม booster เหมือนกันค่ะ มันก็เลยต้องเสียเงินไปก่อนหน้านั้นไง ถ้าเราไปคิดคำนวณอันนี้แปดร้อยใช่ไหม อันนี้แปดร้อย แปดร้อยอย่างเงี้ย มันต้องใช้อ่ะ อ่ะฮะ หารบวกลบคูณหารมาแล้วมันก็จะได้เกินมาอีกสักนิดหน่อยอะค่ะ ไม่เยอะค่ะ ถ้ายังไงเราก็ต้องดูหัวใจเราเป็นหลักนะคะ ว่าหัวใจเรา up level ได้เท่าเท่าไหร่แล้ว เราก็จะไม่ชนเยอะอย่างของพานะคะ ถ้าอืมหัวใจเราน้อย เราก็ต้องชนแค่สามรอบประมาณนี้ค่ะ ก็ลองสังเกตดู เราจะรู้จุดค่ะ ลองเล่นดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ Papapha ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ เนี่ยค่ะยังไม่อัดคลิปหนังยาง เพราะว่าตอนนี้นิ้วมีดบาดมือนะคะ <laughs> แต่ยังเล่นCookieRun ได้น่ารักปะค่ะ ถ้ายังไงหายดีแล้วจะรีบอัดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย